สวัสดีค่ะ พิญญาดาสุคนนะคะ มาจากแผนกวิชาธุรกิจค้าปลีกค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอความรู้เกี่ยวกับรายวิชาธุรกิจและการเป็นผู้ประกอบการ โดยวัตถุประสงค์ของรายวิชานี้นะคะ เพื่อให้นักเรียนที่เรียนนะคะ สามารถวิเคราะห์การเป็นผู้ประกอบการได้ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับ swot Analysis ค่ะ มาศึกษากันดีกว่าว่า swot Analysis หมายความว่าไง ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง และมายกตัวอย่างให้ง่ายขึ้นค่ะ ให้นักเรียนรู้สึกว่าใกล้ตัวมากขึ้นนะคะ swot Analysis นะคะ คือเครื่องมือสำหรับการวางแผนกลยุทธ์เบื้องต้น เพื่อใช้วิเคราะห์สถานการณ์ขององค์กรและกระบวนการทำงานของธุรกิจ ผ่านการวิเคราะห์ปัจจัยทั้ง สี่ ประการค่ะ ให้จำง่ายๆนะคะ นักเรียน สี่ อย่างนี้ หนึ่ง จุดแข็ง สอง จุดอ่อน สาม โอกาส สี่ อุปสรรค สี่ อย่างนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร นักเรียนลองแบ่งนะคะ แบ่งเป็น จุดอ่อนจุดแข็งอยู่ด้วยกัน โอกาสและอุปสรรคอยู่ด้วยกัน ดูนะคะ จุดอ่อนจุดแข็งเป็นการวิเคราะห์ปัจจัยภายในค่ะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง คนภายในองค์กร สภาพแวดล้อมใช่ไหม ไม่ใช่ ทรัพยากรภายในองค์กร และกระบวนการทำงานภายในองค์กร ถ้านึกถึงสภาพแวดล้อมจะอยู่ โอกาสและอุปสรรคนะคะ โอกาสและอุปสรรคจะเป็นการวิเคราะห์ปัจจัยภายนอกนะคะ ปัจจัยภายนอกประกอบไปด้วยอะไรบ้าง สังคม เศรษฐกิจ การเมือง สภาพแวดล้อมนะคะ ที่มาส่งผลต่อธุรกิจภายนอกของเราเนาะ และทีนี้เรารู้ความแตกต่างแล้วนะคะ เรามาดูความหมายแต่ละประเภทของ swot Analysis กันค่ะ หนึ่ง จุดแข็งหรือ Strength ตัวย่อคือ S นะคะ มันคืออะไรกัน ความหมายคือสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยได้เปรียบคู่แข่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆ บริษัทเซเว่น เซเว่นมีจุดแข็งคืออะไรคะ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีหลายสาขา แน่นอนลูกค้าเข้าถึงได้ง่าย จะเลือกซื้ออะไรก็มีมากมายเนี่ยคือจุดแข็งของเซเว่นอีเลฟเว่น ต่อไปนะคะจะเป็น weakness หรือจุดอ่อน ตัวย่อคือ W นะคะ ความหมายคืออะไร ความหมายคือการวิเคราะห์ข้อด้อยที่ทำให้ธุรกิจเกิดปัญหา และเป็นข้อเสียเปรียบในการแข่งขัน ยกตัวอย่างเหมือนเดิมค่ะนักเรียน ธุรกิจเซเว่น มีจุดอ่อนคืออะไร นักเรียนพอจะนึกออกไหม โอ้โห บริษัทดังกำไรเยอะขนาดนั้นมีจุดอ่อนหรอคะคุณครู อ่าอ่าอ่านักเรียนเคยไหมคะ เวลาไปเวฟของเซเว่นหิวมาก ไปเวฟเลย แต่นักเรียนมีที่ยืนไหมคะ มีแหละหน้าเคาน์เตอร์ คนที่มาใหม่เข้ามาปุ๊บ เฮ้ยทำไมคนเยอะจัง ทั้งจ่ายตังทั้งรอของเวฟ เขาก็จะรู้สึกว่ารอค่อยมาซื้อทีหลังดีกว่า ไปดูที่อื่นก่อนดีกว่า ทำให้เซเว่นขาดรายได้ตรงนี้ไปค่ะ อาจจะไม่เยอะนะคะ แต่หลายคนที่มาเห็นมุมนี้ หลายคนที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ เขาก็เลือกที่จะไปที่อื่นรวมๆกันก็อาจจะขาดรายได้จำนวนเยอะพอใช้ได้เลยนะคะ อีกอย่างนึกทันไหมอีกอย่างคืออะไร อีกอย่างคือเวลาเราเวฟทั้งมาม่าทั้งไส้กรอกทั้งปูอัด แต่เราอยากกินเดี๋ยวนั้นเลยอะอยากกินร้อนๆ แต่เซเว่นไม่มีพื้นที่ให้เรากินค่ะ เราต้องออกไปกินหน้าเซเว่นไปอยู่กับน้องหมาตัวน้อยๆของเรา แล้วเราก็จะเอ็นดูมันนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเรามีพื้นที่ให้นั่งกินข้างในมันก็จะสะดวกขึ้นใช่ไหมคะ นักเรียนลองสังเกตดีๆ บางเซเว่นค่ะ เริ่มมีพื้นที่เล็กๆ ให้นั่งแล้ว อาจจะ สามสี่ ที่หรือ ห้า ที่ก็ว่าไปนะคะ แปลว่าเขาเริ่มที่จะมาพัฒนาจุดอ่อนของเขาตรงนี้นะคะ ปัจจัยต่อไปค่ะ ปัจจัยที่สาม opportunity ค่ะ หรือโอกาส ตัวย่อคือตัว O นะคะ คืออะไรคะ คือโอกาสที่ส่งผลดีต่อการดำเนินงานทำให้เกิดรายได้ และทำให้มีกำไรเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่จะมาสนับสนุนและส่งเสริมธุรกิจค่ะ ยกตัวอย่างเหมือนเดิม เซเว่นอีเลฟเว่น อ่ะ เขามีโอกาสมากมายอยู่แล้วอาจารย์เซเว่นน่ะ ลองมองดีๆค่ะ เขามีโอกาสเพิ่มเข้ามาอยู่เสมอเลย เช่น สังคมไร้เงินสดค่ะนักเรียน เดี๋ยวนี้นักเรียนยังพกเงินอยู่ไหมคะ อ่า บางคนก็ไม่พกแล้วค่ะอาจารย์ สแกนจ่ายอย่างเดียว เข้าเซเว่นไป มีธนาคารให้นักเรียนสแกนจ่ายไหมคะ ไม่ได้นะคะ ต้องโหลด True Money Wallet ค่ะ True Money เป็นใครคะ เป็นเครือข่ายกับ เซเว่น อีเลฟเว่น ถ้าคุณจะโอน คุณต้องโหลดแอป นี่ไงคะ เป็นโอกาสใหม่ๆของ เซเว่น อีเลฟเว่น เขาไม่ได้มีโอกาสมาตั้งแต่แรกที่เขาเปิดธุรกิจ แต่โอกาสเข้ามาเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ แล้วทั้งหมดนี้คือความหมายและการวิเคราะห์สถานการณ์ เพื่อนำไปวางแผนกลยุทธ์ต่อไป โดยนักธุรกิจนะคะ จะพัฒนาจุดอ่อน ส่งเสริมจุดแข็ง หลีกเลี่ยงและรับมืออุปสรรค พร้อมลงทุนเพิ่มกับโอกาสค่ะ นักเรียนบางคนอาจจะรู้สึกว่าไกลตัวจังเลยค่ะธุรกิจ แต่ครูอยากให้นักเรียนนะคะ รู้สึกว่ามันใกล้ตัวมากขึ้น จึงมีตัวอย่างง่ายๆมาให้นักเรียนเห็นภาพมากขึ้นค่ะ การวิเคราะห์ swot Analysis ของนักเรียนในแผนกวิชาธุรกิจค้าปลีกค่ะ เริ่มกันที่จุดแข็งเลย จุดแข็งของนักเรียนแผนกธุรกิจค้าปลีกคืออะไรคะ กล้าแสดงออกค่ะ ไม่ว่าจะมีกิจกรรมอะไร เรียกเลยค่ะ พร้อมแสดงพร้อมโชว์ตลอดเลยนะคะสองค่ะ จุดอ่อนของนักเรียนแผนกวิชาธุรกิจค้าปลีกคือภาษาค่ะ นักเรียนเนี่ยจะค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับการทำงานข้างนอกมากกว่าจนลืมที่จะมาฝึกทักษะภาษาอังกฤษนะคะสามค่ะ โอกาสของนักเรียนแผนกวิชาธุรกิจค้าปลีกคืออะไร คือการที่มีหลักสูตรที่จะสนับสนุนให้นักเรียนเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย สามารถส่งเสริมให้ตัวเองนะคะ ได้เรียนจบการศึกษาไปได้นะคะ เนื่องจากมีอุปสรรคค่ะ อุปสรรคของนักเรียนแผนกธุรกิจค้าปลีกคืออะไรคะ ไม่ค่อยมีเงินมาโรงเรียนค่ะ ทำให้เกิดอุปสรรคในการเดินทางมาเรียน อาจจะขอรอหรือศูนย์ไปบ้างนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ต้องวางแผนและพัฒนาเพื่อประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ต่อไปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ SWOT Analysis นักเรียนก็ได้ทราบความหมาย ปัจจัยทั้งสี่ และตัวอย่างไปเรียบร้อยแล้วครูหวังว่านักเรียนจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนี่นา และเป็นสิ่งที่นักเรียนสามารถนำมาใช้ได้ในชีวิตประจำวัน เมื่อนักเรียนมีเป้าหมายอย่างใดอย่างหนึ่ง ลองนะคะ ลองเอา SWOT Analysis ไปวิเคราะห์ดู เพื่อไปวางแผนดำรงชีวิตให้นักเรียนมีชีวิตที่ใกล้เป้าหมายมากขึ้น โดยการวิเคราะห์ SWOT Analysis ค่ะ สำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ